เห็นอะไรไหมครับทุกคน เครื่องบินเป็นลำเลยนะ ใหญ่มากณจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้สายการบินอะไรไม่รู้ <laughs> มุกดา เอาลูกหน่อย <laughs> นี่สายการบินอะไรเขาไม่ได้ใส่โอ้ยปิ๊ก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 เขาไม่ได้ใส่ชื่อสายการบินนะครับ เป็นเครื่องบินเก่านะฮะ โอ้โหลำบักใหญ่เลยนะ เขาเอาขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ไม่รู้เลย แต่ว่าดูสิใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ ทาง ที่เก็บล้อ โอ้โห อันนี้เครื่องบินจริงๆ ที่แรกผมเห็นผมคิดว่ามันเป็นเครื่องบินปลอม หรือเครื่องบินที่เขาเอาเหล็กมาเชื่อมเชื่อมเชื่อมกัน ไม่ใช่นะครับ นี่เครื่องบินจริงๆเลยนะ นะใช่ไหมเครื่องบินจริงๆ ใช่ ดูสิ ล้ออะไรทุกอย่างรายละเอียดครบเลย โห เขาน่าจะ ทำ บันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ทำเป็นร้านอาหารหรือไม่ก็ ทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบน น่าจะเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆนะ หรือไม่ก็ทำเป็นห้องสมุดนะครับ โอ้ ก็เนี่ย ใหญ่มาก โอ้รั่ว ฝนตกเลยรั่วเลย ข้างบนน่าจะกลวง ข้างบนน่าจะรั่วนะครับ ฝนตกแล้วน้ำรั่วเลย แต่สุดยอดจริงๆใหญ่ ใหญ่มาก คนที่ทำนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นของเอกชน หรือว่าเป็นของทางภาครัฐที่เอามาทำนะครับ แต่ว่าเจ๋งๆชอบมากไอเดียนี้ เห็นตอนแรกโอ้โหว้าวเลยอ่ะ เป็นที่อาศัยของรังนก อย่างดีเลย นี่ ทางขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป หาหินตากเสื้อต่อนะครับ อันนี้ก็ร้องจัง ง่วง ร้องจังเลยเป็นอะไร ฮะ อ๋อ ถ่ายรูปไหมคนดี เซอร์ไพรส์ มีอีกลำหนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่รู้สายการบินอะไร อันนั้นน่าจะเป็นการบินไทย หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจครับ อันนี้ไม่รู้สายการบินอะไรนะลำบักใหญ่ใช่ นี่ลำนี้รู้สึกว่าจะดีกว่าลำนั้นนะครับ มีทางขึ้นด้วยนะ ดูสิเขาให้ขึ้นไปข้างบนด้วย หรือเปล่า อาจจะนะ อาจจะ ให้ขึ้นไปดูนะครับ อันนี้ไม่รู้เขาให้ขึ้นเปล่า น่าจะไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้นนะครับผม นี่ไงเขาปิดไว้ละ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้น่าจะคึกคักน่าดูนะครับ เด็กๆคงชอบ ขนาดผมเป็นผู้ใหญ่ยังชอบเลย มาดู บ้านนอกอย่างผมคงชอบมากนะครับ เครื่องบินเห็นแต่มันเวลามันบินผ่านนะตอนเด็กๆ มันจะบินผ่าน หลังคาบ้านนะครับ ชอบวิ่งออกมาดู แต่นี่ลำจริงใหญ่มาก ตรงสนามบินก็เคยแวะไปดูนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดขนาดนี้ ดูท้องมัน นี่ใบพัดนะครับ บักเอฟเลย